เนี่ยนะคะ เราก็อยู่ที่บ้านพี่หน่องนะคะ สิ่งที่เราเห็นก็คือน้ำสมุนไพรนะคะพี่หน่องเนี่ย น้ำสมุนไพรนี่พี่หน่องดื่มมาเป็นเดือนเป็นน้ำผักนะคะผักสดผักพื้นบ้านผักสดนะคะ อันนี้มันมี เห็นว่าเยอะแยะเกี่ยวกับ ปลอดสารนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะนำความรู้พวกนี้ไปเป็นสมุนไพรกลางบ้านนะคะ ไปเผยแพร่ให้ชาวบ้านได้ อันนี้รักษาในช่องท้องเห็นว่านะคะ เอามาแจก พวกเพื่อนฝูงให้ได้ชิมกันนะก็ทานอร่อยฮะอร่อยทานได้ ทานง่ายไม่ขมไม่ขื่นนะคะ ทีมงานแล้วสุดยอด อันนี้ก็จะเป็นความรู้ที่พี่หน่องจะลงไปถ่ายทอด เป็นสมุนไพรกลางบ้าน ให้เอาความรู้พวกนี้มา เรื่องใกล้ตัวเป็นผักอินทรีย์นะคะ อันอยากให้พี่หน่องฝาก ถึงชาวบ้านที่ สนับสนุนพี่หน่องหน่อยนะคะ
สจเนาะ
ค่ะ
โอเค ก่อนอื่นนะคะ ขอกราบสวัสดีนะคะ พี่น้องชาวอำเภอกระนวนทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะเขต2ที่ส่งคะแนนรัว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 เบอร์1นะคะ จนสามารถน้อง ได้ สิทธิ์มาลุ้นเนาะเป็นว่าที่สจซึ่งก็จะยังตอนนี้ยังไม่ รกตรับรองไม่รู้ว่าจะโอเคหรือไม่โอเค น่าจะโอเค ไม่โอเคไม่ได้ต้องโอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคะแนนนะคะ ที่พ่อแม่พี่น้องนะคะ ชาวอำเภอกระนวนนะคะตำบลหนองโก หนองอ้อม หนองกรุงใหญ่ ห้วยโจดและหนองโน่นะคะ ที่ให้คะแนนน้องอย่างแบบทุ่มเลยนะคะเนาะสุดยอดนะคะ มันเป็นกำลังใจนะคะ ทุกคะแนนเนี่ยน้องเชื่อว่าทุกท่านให้มาแบบ ความเต็มใจนะคะ และน้องก็จะเต็มใจนะคะน้องเชื่อว่าทุกๆคะแนนที่พี่น้องให้น้องมาท่านสิบ่ผิดหวัง เพราะน้องมีความตั้งใจมุ่งมั่นและจะทุ่มเทเพื่อพัฒนาให้4 ปีที่พี่น้องมอบให้นะหนึ่งสมัย4 ปี 4 ปี 48 เดือนพี่น้องมอบให้เนี่ยน้องเชื่อว่าน้องจะเฮ็ดให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องบ้านเฮานะคะ โดยการบ่เฮ็ดคนเดียวเด้ต้องเฮ็ดร่วมด้วยช่วยกันนะคะน้องเชื่อว่าประโยชน์เกิดสูงสุดแน่นอนพี่ เพราะว่า น้องเชื่อว่าพี่น้อง ชาวกระนวนอ่ะเขาไม่แล้งน้ำใจ เขาคิดไม่ต่างกับน้องหรอก เขาอยากสร้างอยากพัฒนาบ้านเมืองของเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่าเราเป็นตัวเชื่อมเนาะนำพานะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องหลาย ๆเด้อค่ะ ที่มอบคะแนนให้น้องอย่างเต็มที่ค่ะก็ขอบคุณทุกรอยยิ้ม ขอบคุณทุกรอยกอด ขอบคุณทุกมวล เสน่ห์ที่เคาะหัวป๊อกป๊อกป๊อกให้ได้เด้ออะไรอย่างเงี้ยทุกคำอวยพรนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เดี๋ยวเฮาสิไปพ้อกันอีก4 ปีค่ะเฮาบ่มีทางได้เบื่อหน้ากันเลยมีแต่สิฮักกันฮักกันเหนียวแน่นเพื่อสร้างบ้านแปลงเมืองนำกันเนาะค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตสวัสดี ค่ะ ก็จากการที่ได้มาสัมผัสพี่หน่องนะคะ ก็ดีใจแทนชาวกระนวนนะคะ ที่เราได้ผู้นำที่มีจิตวิญญาณในการที่จะอยากจะช่วยเหลือเพื่อครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะนี่มาเธอมีแผนงานมากางให้ดูเลยว่าเธอเริ่มทำงานแล้วอยากจะพัฒนาคนในพื้นที่ของเธอ 54 หมู่บ้านเนี่ยให้เป็นคนที่มีคุณภาพ แล้วพัฒนาไปด้วยกันทำงานไปด้วยกัน ก็ขอฝากด้วยนะคะว่าท่านสจไม่ได้อยากทำงานคนเดียวนะคะ พี่น้องทุกท่านก็เป็นสจร่วม
สจร่วมกันหมดเลยค่ะ ร่วมด้วยช่วยกัน
ก็ขอบคุณค่ะ ดิฉันระวิวรรณบุญนาคพิธีกรภาคสนาม RED NEWS TV รายงาน ขอบคุณค่ะ